นี่ของมาส่งแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า หนังสือ KimetsuNoYaiba เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ชุด Premium แถมสติกเกอร์ จะเป็นเช่นไร ของจะออกมาอยู่ในคุณภาพที่น่าพึงพอใจ หรือไม่ประการใด มา ถ่ายมือเดียว แกะมือเดียว มันยากเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม อ่า มาละ ดูนะครับ ตาดา อืม เนี่ย ว้าว นี่มัน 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 อะไรกุด เราก็ต้องตัดสกอตเทป ตัดเสร็จแล้วก็ก่อไฟ ก่อทำไม พูดอะไรนี่ เออ นั่นแหละ เป็นไงล่ะ สุดยอด ถ่ายมือเดียว จะตัดได้ยังไงล่ะพี่ เออ นี่ นี่มัน เรานี่มันสุด จีเนียส อัจฉริยะ เอาทิชชู่มาลองโทรศัพท์ ขาตั้งกล้องก็มีหรือเปล่า ขาตั้งกล้องก็มีไม่มาใช้ด้วยนะงง มาจ้า ดูเลยจ้า โชว์นี่เป็นไง สบาย คนอัจฉริยะอย่างเราอ่ะ จะมาเสียฟอร์มให้กับสิ่งนั้นเนี่ย เราก็จะมีความสุข แต่ไม่อยากพูดแรงกูแล้วเนี่ย ไง ออกมาเป็นแผ่นยาวๆ เฮ้ย เออ ทำไมกูไม่ใช้ นี่ ดูแข็งแรง นี่เป็นไง อัจฉริยะอีกแล้วครับผม ไม่เคยเจอใครอัจฉริยะเท่านี้มาก่อน อัจฉริยะ ไม่จะเลิกพูดสักที มัน มันแบบ มันบดกว่า เลิกพูดจาไร้สาระสักแป๊บหนึ่ง ค่อยๆแกะนะ มันเงียบไง ก็แบบพูดให้มันคลายเหงา นี่ ชาตินี้จะได้แกะเสร็จไหม ขาตั้งกล้องมี ก็ไม่เอามาใช้ รีบอะ ขี้เกียจตั้งขาตั้งกล้องแล้วอะ คือแบบตื่นเต้นมากเลย เรา กำลังจะได้อ่านต่อแล้ว ไม่เคยอ่าน เถื่อน เลยนะเนี่ย เรื่องนี้ เราไม่สนับสนุนการแปลเถื่อนนะครับผม เพราะว่าลิขสิทธิ์ก็มีให้อ่านแล้ว แบบฟรีๆก็มีให้อ่านนะ ลิขสิทธิ์อะ แต่ว่า มัน มัน ไม่แปลไทยให้เรา ว้าว มา ว้าว นี่ยังไงล่ะ ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ฉบับพิเศษ ของแถม แถมของ แถมของ limited มึงอย่าพูดว่าแถมได้ไหม <laughs> เหมือนที่พี่ต้อมพูดอะ พี่ต้อมก็บอกว่าอย่าพูดว่าแถมได้ไหม เราซื้อพร้อมกับ หนังสืออะ เหมือนเราซื้อสติกเกอร์กับหนังสือ เพราะหนังสือมันเล่มละ แปดสิบ เอง แล้วสติกเกอร์เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่ะ จากนั้นก็แกะซอง อืม สักหนึ่ง นี่ออกมาแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดูทำไม แต่ก็อ่ะดูสักหน่อยแล้วกัน มันก็ กระดาษธรรมดา พอเราใส่รวมกันเข้าไปใช่ไหม ด้านไหนด้านหน้าเออ นี่ พอใส่รวมกัน ระวัง อย่างนี้ ขาตั้งกล้องมาก็จบ ใส่รวมกันเข้าไปนะครับผม มันก็ ก็อย่างว่าแหละนะเขาแค่มาแบบมันเป็นปกรองเฉยๆ ตัวหนังสือเช็คฟาร์มเรียบร้อย นะครับ มีตำหนิอะไรหรือไม่ ว้าว เนียบ เพราะว่าอะไร เพราะมันคือไม่ใช่ฉบับ ลดราคายังไงล่ะ ถ้าลดราคาแบบ My Hero น่ะเหรอ นู่น เละ อืม สวยแหละ มา เรามาดู ด้านสติกเกอร์ กันดีกว่า อ่ะ ใช้บริการ ใช้บริการหอมเจียวก่อน นี่ฮะ เราเอาหอมเจียว มาตั้ง เพื่อที่จะได้ดู แกะสองมือได้ไง นี่เห็นไหม ดาบพิฆาตอสูรเป็นกล่องไม้นะครับ เหมือนอันแรกเลยที่เป็นโปสการ์ด แล้วเอาออกมา ว้าว นี่ มีกระดาษลัง รองมาข้างในแล้วนะจ๊ะ ฉบับที่แล้วไม่มีนะจ๊ะ นี่ อ่ะ ถือละ เลือกใช้บริการหอมเจียว ว้าว ไล่ตามลำดับมาเลย ดูความ เฮ้ย เฮ้ย เป็นภาษาไทยแล้ว เพราะว่าโปสการ์ด ที่ให้มานั้นเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ในช่องในช่องคำพูดตรงนี้ที่มันตัดมาจากหนังสือการ์ตูนอะ เป็นช่อง dialogue ในหนังสือการ์ตูนก็แบบ เพราะว่าในโปสการ์ดอะ มันเป็น ภาษาญี่ปุ่นอาจจะหยิบให้ดูนะ อ่ะดูนะ อ่ะ แล้วกูไม่หยิบเวอร์ชั่นที่มี <laughs> ไม่หยิบเวอร์ชันที่มีคำพูดมาด้วยนะ เอาใหม่ เนี่ย เห็นไหมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แล้วว่าเราแบบ อยากรู้อะ ว่าความหมายมันคืออะไร เราก็ต้องไปเปิดอ่านดูในการ์ตูนที่แปลมาไทย ที่แปลมาไทยก่อนที่แปลไทยมาแล้วใช่หรือไม่ ก็คงต้องใช่ แต่แบบ พอมาดูที่เป็นสติกเกอร์เนี้ย เออเหมือนเขาใส่ใจขึ้นจากการคอมเมนต์ ไปหลายๆช่องที่เปิดรีวิว นะครับ คือเลิศอยู่เด้อ พระบาปแม่ อ่ะจงใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิเจ้าหนุ่มทันจิโร่ นะ เป็นสติกเกอร์ที่ <coughs> เราจะ ไม่แกะออกมาใช้ถ้าไม่มีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็จะเอามาใช้นั่นไงล่ะ อะไรทำไมพเยอะมันไม่เท่ากันเนาะ นี่กลางเต็มแล้วกัน เทเทเท เท นี่อันนี้ก็คือ ใครยังไม่อ่านก็คือโดน spoil อ่ะ <laughs> จะพูดดีไหมพูดได้ไหมพี่จี้ พูดได้ไหมคะ นั่นแหละครับ ดีครับดีมาก แล้วมันเขาใส่ไอ้ตัวนี้มาให้ด้วย เพิ่มความไม่กอกแกกเนี่ยที่เป็นโปสการ์ดเขาไม่ได้แถมไอ้กระดาษลังมาให้เวลาเขย่า มันดูกระป๋องหลอยมากเลย เนี่ยแต่พออันนี้แถมลังกระดาษมาให้นะเนี่ยดูครับ ดูแน่นขึ้นแน่นขึ้นเลย เห็นไหมแล้วพอเขย่า อันนี้ เสียงเหมือนเขย่า ซี เอ็ม ซี เลย ดีครับ ใครที่ยังไม่ซื้อก็แนะนำให้ซื้อ นะครับผมของจะหมดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าโปสการ์ด ฉบับที่มีโปสการ์ดของก็ยังไม่หมดเลย หยอกหยอกหยอก ไปเลือกซื้อในงานสัปดาห์หนังสือได้มั้งแล้วก็ อย่าลืมอุดหนุนสินค้าลิขสิทธิ์แท้นะครับผม อ่านเถื่อนอย่างนี้ไม่ดีนะครับ เข้าใจไหมครับบ๊ายบายครับ แถมสักหน่อย มันหอมหนังสือใหม่มากเลยเรารู้สึกฟิน มากๆเลย